สวยไหม
นี่คือเด็กชายสัน
ก่อนครับ
มาเที่ยวเข้ากระโจม สั้นเทลา
โอ้ ลมแรงด้วยนะ
ระวังตกเข้านะดูน้องด้วย
สวยมากวิว
สั้นเทลา น้องตกลูก เปี้ยขึ้นบน
ขึ้น
ไปจอดลานจอดหอ
อู้ พาดูเลยนะนะ
สั้นเทลาลูก
ร้านจอดเครื่องบิน ดิมีมีอะไรบ้าง
ไปลานจอดเครื่องบินลูก
โอ้เออ
สันลูก
เขากระโจม พูดถึงเขากระโจม
ระวังตกนะ
มองมอง ดูแล้วมันสวย
เอาอะไรลูกสัน
สวยอะ แล้วก็ไปยืนกับพี่อันนะ
เออ สั้นลูก ทางไหนลูก สัน อยู่พ่อลูก ตกลูก ระวังหอนะลูก ระวังหอมาจอด ดูน้องด้วยดูน้องด้วย อย่าออกไปเดี๋ยวตก